วันที่ 12 สิงหาคม 2564 ชีวิตที่ดีหนีไม่พ้นท่าทีในการปฏิบัติตนที่เหมาะสม ผู้ที่มีสภาวะจิตอ่อนเยาว์จะเข้าใจว่าชีวิตที่ดีขึ้นควรต้องยอมรับตนเอง ผลักดันตัวเองไปข้างหน้า และปรับปรุงตนเองบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีอยู่ตลอด ขออำนวยพรให้เราทุกคนรักษาสภาวะจิตที่ดีไว้ได้ สามารถเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนของชีวิต ทั้งยังมีแรงฮึกเหิมที่ไม่ธรรมดา ทำให้ชีวิตในแต่ละวันมีสีสันที่สุด อรุณสวัสดิ์ วันที่ 12 สิงหาคม 2564 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 43 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ความอ่อนนุ่มคือพลังที่ยิ่งใหญ่แห่งชีวิต ประเด็นที่ 2 สาเหตุมูลฐานที่อ่อนสามารถชนะแข็งได้อยู่ที่คุณธรรม 2.1 พลังที่อ่อนนุ่มที่สุดคือพลังที่เป็นต้นทานของชีวิต ในความเป็นจริง ความอ่อนนุ่มที่กล่าวถึงในที่นี้มิได้จำกัดความหมายในมุมแคบว่าเป็นเพียงคำคุณศัพท์ที่ตรงข้ามกับความแข็งแกร่งมานานแล้ว ความอ่อนนุ่มคือพลังที่ยิ่งใหญ่แห่งชีวิต กล่าวกันว่าโครงสร้างทางสรีรวิทยาของกะโหลกศีรษะมนุษย์มีความหนาแน่นและแข็งแรงมาก นักสรีรวิทยาและนักกายวิภาคศาสตร์มากมายในอดีต พยายามทำทุกวิถีทางที่จะแยกชิ้นส่วนออกอย่างสมบูรณ์ แต่ไม่สำเร็จ ต่อมามีคนบุกเบิกเส้นทางใหม่ โดยคิดค้นได้วิธีหนึ่ง พวกเขาเพาะเมล็ดพืชไว้ในกะโหลกศีรษะ แล้วรอจนเมล็ดพืชเหล่านั้นแตกหน่อ ไม่คาดคิดเลยว่ากะโหลกศีรษะที่ไม่อาจใช้เครื่องกลใดเปิดได้ ถูกพลังที่น่ากลัวนี้ทำให้ชิ้นส่วนกะโหลกแยกออกจากกันได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือพลังของชีวิต เรามักพบเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ได้ทั่วไปในการดำเนินชีวิต เช่น ต้นหญ้าอ่อนโผล่พ้นกองเศษกระเบื้องเพื่อรับแสงแดดและแตกกล้าอ่อน พลังชีวิตที่อ่อนนุ่มที่สุดนี้มักถูกผู้คนมองข้าม แต่ขอเพียงมีชีวิตอยู่ พลังเช่นนี้ต้องแสดงออกแน่นอน ไม่ว่าจะมีความยากลำบากอย่างไร ล้วนไม่อาจขัดขวางการปลดปล่อยนี้ได้ เหตุใดความอ่อนนุ่มของชีวิตจึงสามารถชนะความแข็งแกร่งทั้งปวงได้ เพราะความแข็งแกร่งที่แท้จริงมิใช่ความอาถรรพ์ที่ภายนอก แต่เป็นการยืนหยัดรักษาไว้ของจิตภายใน ความมั่นคงที่แท้จริงมิใช่ความยึดมั่นการแสดงออกภายนอก แต่เป็นความยืดหยุ่นในจิตใจ พลังที่แท้จริงมิใช่การรมให้ร้อนที่ภายนอก แต่เป็นความอบอุ่นในจิตใจ สิ่งเหล่านี้สามารถเรียกได้ว่าความรัก ภารกิจแห่งชีวิตที่เราทุกคนมายังโลกนี้คือการถ่ายทอดความรัก มอบความรัก และเป็นความรัก ความรักคือบ่อกเกิดของการรวมพลังทุกสิ่งทุกอย่างไว้ แม้ว่าเส้นทางชีวิตของเราจะแตกต่างกัน แต่ทุกคนล้วนมีสัญชาตญาณของความรัก และมีคุณธรรม ความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของกาลเทศะระดับสูง คุณธรรมความเมตตานี้ทำให้เราได้รับการคุ้มครองจากสวรรค์อยู่เสมอ ดังนั้นขอให้ฝึกปฏิบัติคุณสมบัติของวิถีธรรมชาติ และคุณธรรมความเมตตาเถิด การฝึกปฏิบัติคุณธรรมความเมตตาคือ เริ่มจากการฝึกความอ่อนนุ่ม การฝึกฝนความอ่อนนุ่ม คือการเรียนรู้ความรัก และสั่งสมคุณธรรมให้หนาแน่น และมีเพียงคุณธรรมหนาแน่นเท่านั้น ที่รองรับสรรพสิ่ง ฟ้าดิน และชีวิตที่ยิ่งใหญ่ อันกว้างไพศาลของเราไว้ได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 12 สิงหาคม 2564 เผยแพร่วันที่ 1286